สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับโค้ชพรนะคะ ในรายการ RBTC Trick นะคะ เทปที่แล้วนะคะที่เราฝึกขั้นพื้นฐานให้น้องๆไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะเริ่มฝึกนะคะ ขั้นที่สูงขึ้นมาอีกก็คือการเตะบังคับทิศทางง่ายๆนะคะ โดยการที่นะคะว่าเราจะเตะบังคับทิศทางมันมีสาระสำคัญยังไงแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำความเข้าใจกับนักกีฬากันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เราจะเตะหน้าซ้ายนะคะ สมมุติว่าหน้าซ้ายเราจะเตะให้มันไปลักษณะหน้าซ้ายได้ก็คือ ที่บอกว่าคำว่ามุมนะคะมุมของการเตะหน้าซ้ายคือตะกร้อจะอยู่ตรงนี้นะคะการจัดตัวนะคะมุมต้องเตะลักษณะที่เท้ากระทบนะคะจะต้องเตะเราจะแบ่งตะกร้ออาจจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ1 2 3ถ้ามันอยู่ในมุมที่กว้างนะคะเราอาจจะเตะมุมที่1ตรงนี้ได้เลยนะคะข้างของลูกตะกร้อไปนะคะความแม่นยำนะคะความแม่นยำก็คือ ท้ายที่สุดตาต้องมองตะกร้อตลอดนะคะเวลาที่เท้ากระทบตะกร้อในทุกจุดนะคะจนกว่าเท้าจะกระทบไปจนเป็นถึงมุมสุดท้ายที่ลูกมันหลุดออกจากเท้าเราไปฝั่งนู้นนะคะมันจะได้ไม่ได้ไงเดี๋ยวเราไปดูสเต็ปการฝึกของน้องๆ Academy กันค่ะไปชมกันเลยค่ะแบบฝึกที่1นะคะก็จะคล้ายๆกันกับที่เราเตะขั้นพื้นฐานตอนแรกนะคะเพราะว่าเราจะให้เด็กนะคะรู้ว่ามุมกระทบมันไปตรงไหนนะคะเราก็จะจัดท่าทางแล้วก็เท้าที่กระทบของตะกร้อนะคะอย่างแบบฝึกนี้นะคะเราจะสอนการเตะออกหน้าซ้ายนะคะเรามาดูน้องบีมฝึกกันค่ะ เตะไปเลย เราเห็นแบบฝึกที่1กันแล้วนะคะก็จะเกิดข้อแตกต่างกันนะคะระหว่างน้องนาเนียกับน้องบีมนะคะ อย่างที่เราพูดไปเบื้องต้นนะคะก็คือนะคะอย่างน้องบีมเนี่ยน้องบีมจะโยนลูกนะคะเข้าใกล้ตัวนะคะแล้วก็มุมเท้ากระทบการจัดตัวเนี่ยน้องจะดีกว่าน้องนาเนียนะคะแล้วมุมกระทบนะของบีมเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่าลูกเตะหน้าซ้ายเนี่ยจะต้องเตะมุมไหนของตะกร้อนะคะส่วนน้องนาเนียนะคะบางมุมนะบางมุมกระทบหรือว่าจังหวะเตะเนี่ยนะคะน้องยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะการยกตัวขึ้นไปยกขาขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะลักษณะเตะนะคะมันยังไม่แม่นเท่าไหร่นะคะแบบฝึกที่2นะคะก็คือเราจะมาเหมือนเดิมนะคะเตะลมนะคะโดยการที่เช็ควงนะคะว่าวงของนักกีฬาเราจะ ดัดไปให้ไปหน้าซ้ายได้หรือเปล่านะคะสะโพกขาตัวจะต้องอยู่ลักษณะไหนนะคะเพราะว่าถ้าเด็กเตะลมไปแล้วแล้วเราจะเห็นว่าท่าทางทิศทางเขาจะสามารถไปได้หรือเปล่านะคะเราจะได้สามารถปรับเปลี่ยน จังหวะให้เขาได้ค่ะ อย่างที่บอกเบื้องต้นว่าเราจะให้นักกีฬานะคะคือเตะลมก่อนเพื่อเราจะได้จัดทิศทางให้เด็กรู้ว่ามันจะไปหน้าซ้ายได้หรือเปล่านะคะอย่างน้องนาเนียเนี่ยจังหวะที่เตะขึ้นไปจังหวะที่สอดตัวน้องจะพลิกตัวก่อนนะคะเราต้องหงายท้องนะคะแล้วก็เตะนะคะบิดสะโพกให้มันออกไปฝั่งหน้าซ้ายโดยการที่อาจจะจัดตัวให้นักกีฬารู้นะคะว่าการเตะหน้าซ้ายเราจะต้องจัดตัวยังไงลักษณะที่ขึ้นให้เป็นลักษณะนี้นะคะพอขายกขึ้นมาจังหวะคว่ำไปปุ๊บมันต้องไปในทิศทางนี้นะคะ สำหรับเด็กใหม่นะคะ ผู้สอนหรือว่าเราฝึกเองอยู่ที่บ้านนะคะถ้าเราไม่มี marker หรือว่าไม่มีอุปกรณ์นะคะเราก็อาจจะใช้การที่เอาขวดน้ำตั้งบังคับทิศทางนะคะว่าเราอยากให้ทิศทางมันไปฝั่งไหนนะคะเราจะได้กำหนดทิศทางได้ในการที่เราทำ marker ไว้นะคะว่าหน้าซ้ายเราจะบังคับให้ออกไปประมาณไหนให้เตะไปจุดไหนก่อนนะคะเรามาดูกันค่ะ ก็คือการโยนลูกนะคะแล้วก็กระโดดฟาดนะคะให้เหมือนสถานการณ์จริงนะคะ ในการเตะบังคับหน้าซ้ายนะคะเราจะเตะให้นักกีฬาเตะอยู่3จุดก็คือ จุด sunback 1จุดกลาง2แล้วก็จุดหัวเสาฝั่งนู้นนะคะโดยบังคับให้ไปหน้าเดียวก็คือเตะไปหน้าซ้ายนะคะเรามาดูกันค่ะ ใครที่สนใจในการเล่นกีฬาตะกร้อนะคะลองเอาแบบฝึกจาก สโมสรของเราหรือว่าจากน้องบีมหรือน้องนาเนียนะคะลองไปฝึกเล่นๆดูนะคะ ในช่วงที่เป็นโควิดอย่างนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะฝึกซ้อมได้นะคะเราลองไปจินตนาการตามดูหรือว่ายังไงหรือใครสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะคะก็ให้ทักมาในเพจสโมสร RBTC ได้นะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะก็คอยติดตามกันได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ